มงคอดมังคดจิแอดเวนเจอร์ตอนยีราฟทุงยาที่นี่กว้างสุดลูกหูลูกตาเลยเนาะมาคิตจีนี่มังคุดจิวิ่งได้ไกลๆสนุกมากๆเลย <c oughs> วิ่งได้เต็มที่เลยนะมังคดจิสัตว์ที่นี่ก็ชอบวิ่งเล่นกันทั้งนั้นมังคุดจิวิ่งเล่นกับมาคิตจิไม่เคยเบื่อเลย ๋อฮโหตรงนั้นมีต้นไม้สูงสูงอยู่ด้วยเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนั้นกันดีกว่ามังคจีได้เลยได้เลยไปกันมังโคโุจีต้นไม้แถวนี้สูงจังเลยอะเอ๊ะนั่นอะไรอะมาเคจีไหนไหนก็ยอดไม้ไงสูงมากๆเลยใช่ไหมมังโคุจีไม่ใช่ไม่ใช่ที่มังโคโุจีเห็นมันเป็นสีเหลืองๆอะมางคจิ ้าจะสูงกว่าต้นไม้นี้แล้วสีเหลืองๆก็น่าจะมีสัตว์อยู่ประเภทเดียวละมังคจิที่โผล่ขึ้นมาแบบนี้ได้ใครเหลอมาคิจีก็คุณยีราฟยังไงล่ะมังคจิค,คุณยีราฟคุณยีราฟคุณยีราฟคืออะไรใหญ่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 หญมังคจดิสงสัยว่า อะไรคือยีราฟหรือว่าที่ธรรมขะจะไม่มียีราฟนะคุณยีราฟก็คือสัตว์สีขาสีเหลืองๆตัวสูงๆคอยาวๆยังไงล่ะมังคุ๊จีนี่คุณยีราฟเหรอเห็นแต่สีเหลืองๆไม่เห็นตัวสูงๆและคอยาวๆอ่ะมังคจี อ๋อ uh oh. คุณยีราฟตัวสูงสูงคอยาวๆจริงๆด้วยมาคิด,ดี้ <c oughs> <c oughs> คุณยีราฟยีราฟหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจีราฟ G I R อ R F, f E ออจีร <c oughs> ยีราฟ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  ยีราฟ G I a a e. R A F F E ยีราฟเหมือนมากเลยมังคจิคุณยีราฟเรียกทั้งภาษาไทยกับภาษาอังกฤษเหมือนกันเลยเนาะมาเคจิใช่แล้วใช่แล้วคุณยีราฟเป็นสัตว์ที่สูงและคอย,ยาวที่สุดในโลกเลยนะมังคจิ ฮคอคุณยีราฟยาวมากเลยแต่คุณยีราฟสองตัวนี้คอยาวไม่เหมือนกันเลยเนาะมาคิจีเขาเรียกว่าคอยาวไม่เท่ากันนะมังคอจีคุณยีราฟตัวนี้เรียกว่าคอยาวกว่ายาวกว่ายาวกว่าส่วนตัวนี้เรียกว่าคอสั้นกว่าสั้นกว่า สั้นกว่าสั้นกว่าถึงจะเป็นตัวที่คอสั้นกว่าแต่ก็ยังคอยาวกว่ามังคจิอยู่ดีนะใช่ใช่แต่คุณยีราฟไม่ได้คอยาวอย่างเดียวนะมังคจุ๊ยย ฮ่ฮ <c oughs> คุณยีราฟยังลิ้นยาวอีกด้วยลิ้นคุณยีราฟยังทนกับน้ำและพิษของต้นไม้ได้อีกตัางหากคุณยีราฟสูงสูงแบบนี้จะกินน้ำยังไงอะมาเคจีงั้นเราลองตามคุณยีราฟไปดูกันดีกว่าว่าคุณยีราฟจะกินน้ำยังไงมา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 ,มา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 มังคจี <c oughs> ได้เลยได้เลยน้องๆคนไหนเคยเห็นยีราฟกินน้ำบ้างนะ ฮคุณยีราฟกินน้ำแบบนี้นี่เองมังคุจิลองทำตามบ้างนะฮึบฮบฮึบฮึบฮฮไม่ไหวไม่ไหวก็มไม่ถึงอามาเคจิแต่มังคุจิคิดอะไรสนุกสนุกออกแล้วอะไรหรอมังคุจิแบบนี้ไงมาเคจีวี สนุกจังเลยเข้าใจคิดนะมังคโคจิ